เอาได้อีกแล้วจ้า โอ้ยเพื่อนๆ เอาสิ mulan โชพีนี่หารแล้วค่ะ big win ค่ะหนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาท สวัสดีสวีดัสค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับสปินไนแล้วก็ลิลินอีกแล้วนะคะ วันนี้ลิลินก็หยิบเกมจากค่ายโจ๊กเกอร์มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะจ๊ะ วันนี้เราจะรีวิวเกมไหนดีเอ่ย เกมนี้ละกันนะคะ mulan ใครเคยดูละคร mulan บ้าง ไม่ใช่ละครสิหนัง สนุกมากเลยนะลิลินโคตรชอบเลย อ่าเรามีทุน สี่พันสามร้อย นะจ๊ะ ขออนุญาตปรับ bet ก่อน อ่า bet ที่สิบแปด Play Auto สิบพันสตาร์ทไปเลยจ้าโอ้ เสียงดนตรียิ่งใหญ่มาก ตกใจเลยเมื่อกี้ วันนี้ อืม ได้อยู่จ้า ว้าว เลิศจ้า สี่สิบสอง สามารถเชื่อมได้ทั้งสองฝั่งเลยนะจ๊ะ ไปจ้าลูก อย่า อย่านาน <laughs> mulan เหลือหนึ่งรอบ อู้รอบนี้ได้เยอะนะคะ เก้าสิบบาท ปรับ bet Play auto เหมือนเดิมจ้า สิบครั้งไปจ้า เสียงดนตรียิ่งใหญ่อลังการมากเพื่อน วิน่าเสียดาย เออ ได้อยู่ฝั่งนี้ได้ หกบาท ไม่คุ้มหญิง เพราะว่าฉันเป็ดต้องยี่สิบเจ็ด มังกรคือวายเหรอ อือหือ อ่าได้ <laughs> อ่ะหมด หมดแต่ขำไม่ดูเลย อ่ะ เธอไม่มี feature พิเศษ อ่ะ feature พิเศษมาละ เอามา มา มา เอา ก็ไม่ได้อะไรไง <laughs> อืม ฟีเจอร์พิเศษมาก็ไม่ได้อะไร ตลกมากเลย มา มาอีก มาอีก มังกร เออ ได้อยู่ฝั่งนี้ เออ ได้เยอะนะจ๊ะรอบนี้ สามร้อยจ้า เอาได้อีกแล้วจ้า โอ้ยเพื่อนๆ เอาสิ mulan โชพีนี่หารแล้วค่ะ big win ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาท คิดว่าจะไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นแล้วนะจ๊ะ โอ้โห เลิศอยู่เด้อ บวกแล้วจ้า เลิศจ้า เลิศจ้า ฟีเจอร์พิเศษดีๆเขาก็มีนะจ๊ะ กี้แตกหลักพันเลยจ้ะบวกยับเลยจ้ะ นี่มงกุฎยี่สิบแปดเขาเรียกอะไรไม่ใช่มงกุฎที่หมวกใส่ออกรบเออ โอเคค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะทำภารกิจสำเร็จแหมใครจะเล่นต่อให้เงินหมดละจ้าฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ลิลินด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะลาไปก่อนบ๊ายบาย